ค่ะ คุณผู้ชมที่รักคะก่อนเบรกนะคะ เราสองคนโดยเฉพาะดรยุ้ยได้เล่าเรื่องของงานวิจัย งานวิจัยการใช้สารสกัดเมล็ดองุ่นปรับสมดุลไทรอยด์ฮอร์โมนในหนูทดลองไปแล้วนะคะ ก็ค่อนข้างละเอียดเลย แต่ยังมีสารอีกตัวหนึ่งค่ะ ที่สำคัญมากและคุณยุ้ยแนะนำในผู้ป่วยที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์ให้ได้รับประทานควบคู่กันไปนะคะ กับสารสกัดเมล็ดองุ่น นั่นคือโคเอนไซม์ คิว เท็น หรือ โค คิว เท็น นั่นแหละค่ะทำไมถึงใช้ร่วมกันคะดรคะ
เรื่องของเรื่องก็คือนักวิทยาศาสตร์เขาพบว่าในผู้ป่วย hyperthyroid ค่ะ จะมีโค คิว เท็น ในเลือดต่ำ แล้วสภาวะที่โค คิว เท็น ในเลือดต่ำเนี่ยจะทำให้อาการบางอย่างใน hyperthyroid มีความยุ่งยากขึ้นไปอีก ก็คือซ้ำเติมความรุนแรงของโรคค่ะ คืออาการใจสั่นค่ะ คือถ้าเกิดมีโค คิว เท็น ต่ำก็จะนำไปสู่ภาวะหัวใจหยุดเต้นได้ อันนี้อันตรายมากๆ พี่เปิ้ลเนี่ยคนเป็นไทรอยด์อะถ้าเรากางมืออย่างเงี้ยค่ะ หมายถึงว่าถ้าเรายังเป็นอยู่นะ มือมันจะแบบ
ค่ะ พี่ก็เป็น
มันจะไม่สามารถอยู่อย่างนี้
อย่างนี้เลยนะคะ คนเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์แบบสั่นอย่างนี้เลย
คือ ใช่ ตอนเด็กๆยุ้ยจำได้
ค่ะ
พอไปถึงศิริราชปุ๊บเนี่ย คุณหมอชนิกาตู้จินดาเป็นหมอที่รักษาอยู่น่ะ เขาก็จะแบบ
จำชื่อได้ด้วย
กางมืออย่างนี้
ค่ะ อันนี้ไม่เป็นแล้วไม่สั่นแล้วค่ะ
เนี้ย ยุ้ยจำได้กระทั่งว่าเวลานัดยุ้ยคือบ่ายโมงแล้วยุ้ยต้องไปตั้งแต่สิบเอ็ดโมงงี้ยุ้ยต้องยุ้ยจะเรียนครึ่งหนึ่งอยู่โรงพยาบาลครึ่งหนึ่ง
โอ้ อ๋อ มีน่า อย่างนี้เองถึงได้เครียดตั้งแต่ห้าห้าขวบ
อืม มันยุ้ยเครียดมาก่อนนั้นตั้งแต่ชาติก่อนไงเล่าให้ฟังแล้ว
<laughs> ค่ะ
คราวนี้ค่ะ
ค่ะก็ก็พี่ก็ตั้งใจสั่นทั้งอะไรแล้วหมอก็บอกนะคะว่า
แต่ถ้ากางแล้วสั่นนะไปไปหาหมอเลย
ค่ะคุณหมอบอกด้วยตอนที่รักษาว่าสามารถวูบ
ใช่
บางคนเสียชีวิตเลยนะคะ คือ เป็นไทรอยด์นี่แหละ แต่ถ้าเราไม่ได้ดูแลรักษา จริงๆจังๆอาการสั่นไม่หายอะไรเขามีผลถึงหัวใจด้วยเสียชีวิตเลยนะคะค่ะตอนนี้ทีนี้ คุณยุ้ยมีเรื่องงานวิจัยไหมคะเกี่ยวกับ
มีค่ะ
ค่ะ
ก็เรื่องของ โค คิว เท็น นี่แหละ ก็คือคนที่เป็นไทรอยด์อ่ะเป็น hyper ค่ะ มันจะมีอาการใจสั่นร่วมด้วย แล้ว โค คิว เท็น ก็ต่ำ พอ โค คิว เท็น ต่ำแล้วใจสั่นเนี่ย ถ้าเกิดความตื่นเต้นเนี่ย มันก็วูบ หรือมันหัวใจก็จะหยุดเต้นแหละ พูดง่ายๆ
ค่ะ ค่ะ
วารสารการแพทย์ที่ชื่อ Clinical Chem Lab Med ในปี สองพันสอง ค่ะ บอกว่าทั้ง hypothyroid คือต่อมไทรอยด์ทำงานน้อย และ hyperthyroid คือต่อมไทรอยด์ทำงานมากทั้งสองสภาวะทำให้ร่างกายเราเครียดค่ะ และอนุมูลอิสระในร่างกายก็เพิ่มขึ้น ซึ่ง โค คิว เท็น เนี่ยเป็นสารต้านอนุมูลอิสระในเซลล์ที่มีประสิทธิภาพสูงมาก ก็เลยควรจะใช้ในคนไข้ไทรอยด์ วารสารการแพทย์อีกฉบับหนึ่งค่ะ ชื่อ International Journal Molecular Science ปี สองพันสิบเอ็ด เขาบอกว่าในคนไข้ที่เป็น hyperthyroid หรือต่อมไทรอยด์ทำงานมากเนี่ย จะมี โค คิว เท็น ในเลือดต่ำ
อืมค่ะก็อย่างที่บอกกันนะคะเพราะว่าถ้า โค คิว เท็น ในเลือดต่ำก็มีผลกับหัวใจ หัวใจก็จะเต้นไม่เป็นจังหวะหรือผิดปกติได้ แล้วก็อย่างที่บอกไปเมื่อกี้ว่ามันอันตรายมากถึงเสียชีวิตได้เลยนะคะ ทีนี้เราทานทั้งสองตัวร่วมกันก็สามารถช่วยได้จริงๆใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ จริงๆแล้วเรื่องของเอ่อตัวไทรอยด์เนี่ยยุ้ยจำได้ตอนที่แบบเด็กๆอายุห้าขวบแล้วพอรู้ว่าคุณหมอก็บอกว่าเราต้องไม่โกรธ
ไม่โกรธ <laughs> เป็นคนร่าเริงยิ้ม
เราต้องร่าเริงเพราะว่าถ้าเราโกรธอะ
ตลอด <laughs>
ใจเราจะสั่นกว่าเดิม เขาบอกว่าเราจะต้องเหมือนไปนั่งสมาธิอะไรอย่างงี้ แต่พอดียุ้ยชอบอยู่แล้วไง
ไม่ทีนี้ถ้าคนเขาด่าเรามาแล้วหัวเราะใส่เขาก็หาว่าเราเยาะเย้ยไหมอ่ะยิ่งมีปัญหา
ก็เรื่องของเขา เรื่องของเขาเราเป็นไฮเปอร์ไทรอยด์เราต้องเอาตัวเรารอด
<laughs>
เราอย่าไปเอาคนอื่นรอด เราเอาตัวเรา
นะคะ
เอ๊ะพูดจาน่าเกลียดไหม คือเราเอาตัวเราก่อนพี่เปิ้ล
<laughs> ก็ ก็รักษานะคะรักษา
ใจร่มๆ
ใจร่มๆนะคะค่ะ
เงี้ยค่ะ เขาก็บอกว่าเรื่องที่น่ากลัวที่สุดค่ะ ตัวยุ้ยก็เพิ่งค้นเจอเรื่องนี้เนาะ จากวารสารการแพทย์ชื่อ Minerva Endocrinol ปี หนึ่งเก้าเก้าสี่ ค่ะ เขาบอกว่าในบรรดาโรคเรื้อรังต่างๆที่มนุษย์เป็นภาวะไฮเปอร์ไทรอยด์ค่ะ เป็นโรคที่คนไข้จะมีระดับโคคิวเทนในเลือดต่ำที่สุดในบรรดาโรคเรื้อรังทั้งหมด
ค่ะและนี่ก็คงเป็นสาเหตุนะคะที่ทำให้มีการเสียชีวิตเกิดขึ้นได้จากโรคไทรอยด์นะคะก็น่าสนใจมากค่ะคุณผู้ชมเพราะว่าหลายท่านเป็นไทรอยด์แล้วก็ไม่รู้นะคะบางทีเราหงุดหงิดหูไวแล้วถ้ามันมีอะไรแปลกบางทีบางคนเป็นแล้วคอไม่โตด้วยนะมันก็มันก็ไม่ได้สังเกตตัวเองค่ะแต่ถ้าสมมุติว่าดูอะไรที่มันแปลกไปแล้วถ้ามือสั่นที่เป็นข้อสังเกตได้เนี่ยรีบเถอะค่ะรีบรีบหาทางดูแลตัวเองแล้วก็อย่างน้อยหาหมอก่อนหาแพทย์ให้รู้ว่าเอ่อเป็นอะไรกันแน่นะคะคนเป็นเยอะมากนะคะดร.ตอนนี้
ค่ะ ใช่ค่ะยังมีงานวิจัยตามต่อมาอีกค่ะจน
ค่ะ อ๋อยังมีอีกเหรอคะค่ะ
ใช่จนยุ้ยคิดว่าคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยจำเป็นต้องกินทั้งสารสกัดเมล็ดองุ่นและโคคิวเทนค่ะ งานวิจัยอันนี้มาจากวารสารการแพทย์ชื่อ Free Radical Biomed ปี หนึ่งเก้าเก้าศูนย์ ค่ะ งานวิจัยชิ้นนี้บอกว่าไทรอยด์ฮอร์โมน ตัวไทรอยด์เองเนี่ยมันมีผลต่อการเกิดอนุมูลอิสระในไมโตคอนเดรีย อวัยวะเล็กๆที่สำคัญที่สุดในเซลล์เลย คือมันเป็นโรงงานผลิตพลังงาน เพราะฉะนั้นเนี่ยในคนที่มีไทรอยด์ในเลือดมากเกินไปหรือกลุ่มไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยจะทำให้กล้ามเนื้อทั่วร่างกายเลยนะ
ค่ะ
ทุกกล้ามเนื้อเลยนะ มีอนุมูลอิสระเพิ่มขึ้นในกล้ามเนื้อจนถึงขั้นเป็นอันตรายต่อกล้ามเนื้อ นักวิทยาศาสตร์เขาก็พูดว่าปกติตอนแรกเม็ดองุ่นมันมีงานวิจัยก่อน เรื่องว่าลดอาการเรื่องของใจสั่นหัวใจเต้นไม่เป็นจังหวะ โคคิวเทนเนี่ยมาพบว่าหลังจากที่นักวิทยาศาสตร์พบว่าในคนที่เป็นไฮเปอร์ไทรอยด์เนี่ยโคคิวเทนต่ำและเป็นอันตรายต่อหัวใจ
กล้ามเนื้อ
เพราะใจมันสั่นอยู่แล้วใช่แล้วก็กล้ามเนื้อทั่วร่างกาย และยังงานวิจัยต่อมาอีกบอกว่าการกินโคคิวเทนเสริมค่ะเป็นเรื่องจำเป็นสำหรับคนไข้ไฮเปอร์ไทรอยด์แล้วก็โรคเขาเรียกว่า Graves' disease นะคะ Graves' disease ก็คือคอพอกที่มีลักษณะตาโปน
ค่ะ
เกิดจากภูมิต้านทานของเราเนี่ยไปกระตุ้นให้ต่อมไทรอยด์สร้างไทรอยด์ฮอร์โมนเพิ่มขึ้นโดยไม่ทราบสาเหตุค่ะ ในคนไข้ที่เป็นโรค Graves' disease เนี่ยเขาจะรักษาด้วยการกลืนแร่ที่เราโดนกลืนทั้งคู่นี่แหละ คือไอโอดีนหนึ่งสามหนึ่ง
ค่ะ
อย่างเงี้ยเป็นต้น
อืมค่ะก็สรุปว่าไม่ว่าฮอร์โมนไทรอยด์ที่เพิ่มขึ้น เอ่อไม่ว่าจะมาจากคอพอกเฉยๆหรือว่าคอพอกเป็นพิษนะคะการที่เรากิน โค คิว เท็น เป็นเรื่องจำเป็นมากค่ะคุณผู้ชม ค่ะเพราะว่ายิ่งเห็นงานวิจัยที่ที่ดร.ยุ้ยเอามาบอกให้ฟังนะคะในฐานะที่จารุณีเคยเป็นผู้ป่วยไทรอยด์มาเนี่ยเราก็รู้สึกว่าโอ้เรามีที่พึ่งละค่ะเพราะว่าไทรอยด์นี่เขาบอกว่ามันไม่หายขาด
คือคือลักษณะ
ใช่ไหมคะมันยังมีเรื่องของความเครียดในแต่ละเรื่องของอายุด้วย
ไทรอยด์ในทางชะลอวัยเนี่ยถือเป็น
ใช่ไหมคะ
autoimmune แบบหนึ่ง คือร่างกายเราต้านตัวเราเอง
อืมๆ ค่ะต้องคอยดูแล
เพราะว่าเราเครียด เขาบอกว่าจะเกิดกับคนสวย เดี๋ยวก่อนนะ
อา
autoimmune เกิดกับคนสวย ไม่ใช่ไทรอยด์เกิดกับคนสวย
อา นี่เป็นสวยตั้งแต่ห้าขวบ
ยุ้ยยุ้ยสวยมาตั้งแต่ชาติก่อนนะพี่เปิ้ลแล้วมันตามมา พี่ต่อเถอะ
ค่ะเมล็ดองุ่นนะคะกับ โค คิว เท็น นะคะกับวันนี้ในหัวข้อของเราสารอาหารปรับสมดุลไทรอยด์ฮอร์โมนด้วยสารอาหารนะคะถ้าคุณผู้ชมสนใจนะคะเรื่องที่เราพูดคุยกันมาสอบถามเข้ามาได้เลยค่ะที่
ค่ะ
ไลน์ at Top Shopping ตามเบอร์ที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้เลยค่ะวันนี้เราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนละค่ะเราจะกลับมาพบกันจันทร์ถึงศุกร์ ที่ เจ เค เอ็น สิบแปด Top News เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีแบบนี้ด้วยความรักและห่วงใยจากเรา Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบ top top ขอให้แข็งแรงมีความสุขทุกท่านค่ะสวัสดีค่ะ
Top Health Story สวยสุขภาพดีแบบท็อป ท็อป